ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนท่า shoulder press กันนะคะ เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่และต้นแขนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการจับดัมเบลนะคะ ยกขึ้นข้างลำตัวนะคะ ให้ตั้งฉากแบบนี้ ต้นแขนกับปลายแขนตั้งฉากกันนะคะ ข้อศอกกับข้อไหล่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน จากนั้นค่ะ เกร็งแขนแล้วเหยียดขึ้นตรงค่ะ ให้แขนแนบใบหู ให้ต้นแขนแนบใบหูเนาะ อ่า แล้วลดข้อศอกลงค่ะ ให้ตั้งฉากเหมือนเดิม ข้อศอกกับข้อไหล่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แล้วยกขึ้นต้นแขนแนบหูค่ะ อ่า งอลงค่ะ ตั้งฉากนะคะ ข้อศอกข้อไหล่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน จากนั้นเกร็งแขนยกขึ้นค่ะ ต้นแขนแนบใบหูนะคะ อ่า เกร็งลำตัวไว้นะคะ อย่าแอนหลัง หรือว่าก้มหลังนะคะ ตัวตั้งตรงไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ งอข้อศอกค่ะ อึ๊บ แล้วเหยียดตรงค่ะ อีกรอบค่ะ งอข้อศอกค่ะ แล้วเหยียดตรงค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ งอข้อศอกค่ะ แล้วเหยียดข้อศอกตรงค่ะ โอเคค่ะ